สวัสดีค่ะ ร้านสะพานบุญรามอินทรา วันนี้มาแกะกล่องชุดสำเร็จรูป ชื่อว่าชุดเครื่องตั้งเสาเอก เพิ่มพูนทรัพย์มีอะไรบ้างไปดูกันเลยนะคะ มีไม้มงคล อิฐมงคล พลอยนพเก้า แผ่นเงินทองนาค ผ้าเยื่อไม้ ข้าวตอก เมล็ดพืช 5 อย่าง ทองแท้สายสิญจน์และเบี้ยแก้เบี้ยจันทร์ค่ะ มาดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ชุดนี้เป็นชุดที่โรงงานจัดสำเร็จรูปมา แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนต้องการจะเพิ่มอะไรก็แจ้งแอดมินได้นะคะ มาเปิดกล่องกันเลยนะคะ เริ่มจากเมล็ดพืช 5 อย่างค่ะ ข้าวตอก เบี้ยแก้เบี้ยจันทร์ พลอยนพเก้า ผ้าสี มีทองด้วยนะคะ แล้วก็มีสายสิญจน์ มีแผ่นเงินทองนาค ไม้มงคล 9 ชนิด แล้วก็อิฐเงินทองนาคค่ะ เดี๋ยวแกะไม้มงคลให้ดูนะคะว่ามีไม้อะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะตามนี้เลยค่ะ สักทองขนุนชัยพฤกษ์ทรงบาดาลค่ะ ทองหลางพยุงราชพฤกษ์กลันเกลาและสีสุขค่ะ ในถุงที่ใส่เบี้ยแก้เบี้ยจันและพลอยนพเก้าก็จะมีทองแผ่นทองคำแท้ให้ด้วยนะคะ สนใจสินค้าทักสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่รับชมและติดตามร้านสะพานบุญค่ะ สวัสดีค่ะ